พาน้องหมาออกไปเดินเล่นกันค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ
คาบโบแล้ว หมาฉี่ เวทนั้นนี่ มันอยู่ไหน เอาให้ยาย เอาโยนให้ยายเหรอ เดี๋ยวนะ ให้ยายจับก่อน ดูก่อนว่ามีหมาไหม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เก็บเอาเลย โอ้ ตาย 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 น้องหมาจ๋า ขอบคุณครับ ทิ้งโยน โยน ไป เอาออกปลดเสือกบ่ได้ บ้านคนงามๆ จ้ะ บ้านทั้งอิหยังบ่ บ้านทั้งตึกอิหยัง
สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะเพื่อนๆ วันนี้พี่ลัดดาออกมาหาเดินเล่นออกกำลังกายจ้า แล้วก็พาน้องหมาออกมาด้วยค่ะ ยังไงแล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ อากาศก็หนาวทุกหนทุกแห่งเลยค่ะ แม้กระทั่งที่เมืองไทยก็หนาวเนาะ ตอนนี้ก็มีแสงแดด แต่ว่าก็อากาศหนาวจ้า อากาศดีค่ะเพื่อนๆ ดูแลสุขภาพกันนะคะ
สีแดง เนี่ย ดีดดองๆ โอ้ย ดีดดองๆ ก็จะดูสด เอา หมาก็หนาว ต้องใส่บูทพุ้นละ มันจั่งสิบ่หนาว มันมีหมอกคือยามเช้านะ บ้านเฮาก็หนาวคือกัน มีหมอกยามเช้าๆ เนาะ เดือนธันวา เดือนมกราจั่งซี้ อากาศกำลังดีจ้ะ หนาวหน่อยก็ต้องห่มผ้าให้อุ่น ใส่หมวกจั่งซี้ ใส่เสื้อจั่งซี้ แต่หมาฉี่บ่ต้องการดอก เพราะว่ามันมีขนแล้ว เออ ตาย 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 Where's mommy?
ลูกสาวพี่ลัดดาเอาหมาเฮ็ดลูกพุ้นน่ะ แล่นกองจองกองจองอยู่พุ้นน่ะ แล่นเล่นนำหมา
แล่นถามเลยว่าแม่ไปไส แล่นตามแม่ไปเลย บ่ค่อยดูแลแม่ คือบ่เบิ่งแหน่ แล่นเล่นตามประสาน้องหมาหั่นล่ะ หมาอาร์ด แม่อยู่ไหน ตามหาแม่สิลูก แม่หลบแล้วนั่นน่ะ ไปสิมามี่ ไปหาแม่ไปลูก แล่นไปแล้ว คิดตัวว่าแม่อยู่ไสก็แล่นไป แต่มันโง่เนาะหมานี่ เนี่ย ขอกินขนม แล่นนิดหน่อยขอกินขนมแล้ว ละงึด มันหาแล่นนำหมาอยู่นี่ หมดมื้อหมดเว็นบ่เฮ็ดหยัง ข้อยละงึดชีวิตข้อยยังวะ อะไรมีความสุขก็ทำไปล่ะ หมามีความสุข ยายก็มีความสุข ไปแล้ว แล่นหางจุดๆ ได้หั่น ดีดดองๆ ได้หั่นนะ เกิด Where is your mommy? มันหาดมมันนี่นะ หาดมเยี่ยวดมหยังหั้นนะหมาหั้นนะ สัญชาตญาณหมาสั่นน่ะ ผู้ใด เป็นเล็กๆ น้อยๆ ก็ดี มีแนวเล่น มีของเล่นจ้ะ สนามเด็กเล่นนอกน้อย เด็กน้อย ผลไม้สวยงามจ้ะนี่ อาหารของนกเนาะจ้ะ อันนี้หมากกุหลาบคนกินได้จ้ะ แต่อันสีแดงๆ นี่สิแม่นอาหารนกเนาะจ้ะเนาะ ยามหนาวมามันก็ห้อยต่องแหลงต่องแหลงงามเด้ล่ะ ผลไม้งามอยู่ สีส้มสีแดงจั่งซี้ งามตามธรรมชาติจ้ะ ห้อยต่องแหลงต่องแหลงอยู่ไหม หมากกุหลาบ ผลกุหลาบจ้ะ ถึงมันสิมีแสงแดดก็ยังหนาวเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำแข็ง น้ำแข็งอยู่ห้วยน้ำแหม อยู่บวกหั้นแหม บวกน้ำน่ะจ้ะ มันมีน้ำแข็งจ้ะ แล่นเล่นกับเมีย แล่นเกียกขี้ตมแล้วก็เข้าบ้านก็ไปหาล้างเท้าล้างหยังตัวน้องหมา ตามธรรมชาติสัตว์เลี้ยงเนาะจ้ะ แม่ล่อให้กินขนม สวัสดีครับหมาอาร์ด เรียนว่าซั่น
You sit and wait, Nanny. Sit and wait.
หาเล่นเล่นแหน่ เอ้า เต้นบาดนี้ ไปเมือบ้านหั่นนี่ เมื่อยล่ะ มึงเนี่ยขาดำขาแหล่หมดล่ะ
Look at the ears. Look at the ears.
มันแล่นเลาะหาอีหยังวะ
Archie! This way.
Find your mommy.
No, right, I'm trying to do this.
Where is she?
Come on. Come on.
มาแล้ว เอาแล่นยังหันเลยมัน เอา
Sit. Sit. Grass in mouth. Sit.
เอิ้นมากินขนม ก็มาซั่นแหล้ว ไปเมือบ้านหั่นนี่ แล่นเล่นเมื่อยแล้วเมือบ้านหั่นนี่ ไปเมือบ้าน ไป เหนื่อยหรือยัง ยายจะได้ไปหาทำงานทำการ
I'm gonna put you on now. No. I'm gonna put you on now. Come. Come. Good boy. Sit.
มันบอกข้องความอยู่ดอก เอาเสือกใส่หั่นนี่ ปล่อย เออ เสือกใส่เมือบ้าน
สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนจ้า ดูแลสุขภาพด้วยจ้า เจอกันใหม่มื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ